ได้แล้ว
อะไร จะซื้อนม
อันนี้เท่าไหร่โฟกัสเก็บใส่กระเป๋า
อันนี้คือ
อันนี้เท่าไหร่
เขามีกิจกรรม อะไรวะวันนี้วัน
เท่าไหร่
ให้แต่งชุดชาวไร่ชาวสวน
เท่าไหร่ อันนาสะพายข้างหน้าอย่าสะพายข้างๆแขวนไว้ข้างหน้ามาที่โบมาเอาไหนมาเร็วๆเอาแบบที่เป็นจริงอ่ะ
อาสายแล้ว
เอาไปให้เร็วๆเข้า
หนูเอ้ย เอา
ขอบคุณค่ะ
เอาไปให้พี่เขาด้วยเนี่ย วันนี้ฝนตก
ใครไม่กินก็ไปแช่ตู้ไว้ใครจะกินก็เอา
ใส่ชุดกันหนาวกันครบเซตเลย
เจาะกิน
ไออันนี้ของนะ
หืม เสร็จกันหมดยังอย่าลืมกินยานะนาปัว กินกินนมไปเอายามากินปะ โบได้ปะโบไปหยิบยามาปะ เดี๋ยวไม่สบาย
เอ๊ะปอยยังไม่ได้ติดคลิปเลย
อะไรอ่ะ โฟกัสเอาใส่ชุดนี้เหรอ
โบเอาแบบกิฟเหรอ
ได้ตังค์ยัง
ได้แล้ว
อันนา
นี่เราตังค์กี่บาท
ได้ยินนะไอ้คุยกันไว้แล้วอ่ะอย่าไปหากินของเย็นนะ
โบเอาเอาแบบ ไหนเนี่ยกิฟ
แต่วันนี้จะเอาแม่ใส่ไหมอ่ะ
เอาไปสิ
ไข้ขึ้น คนโตมีไข้อ่อนๆ
อันหลัง
ก็เลยกินยาไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะ ไปไข้ขึ้นตอนอยู่โรงเรียน เมื่อวานนี่คนนี้เนี่ยนี่ เมื่อวานคนนี้นอนห้องพยาบาลตัวร้อน วันนี้จะให้หยุด แต่ ไม่อยากจะหยุดใช่ไหม เพราะว่า
ไม่อยากหยุด
เพราะว่ามันมีกิจกรรม เรื่องของเรื่องอ่ะ อยากจะไปใช้ตังค์ มีกิจกรรมไอ้ให้นักเรียนเอาของไปขาย แล้วก็ให้เพื่อนซื้อเหมือนเหมือน
ตาย
เขาเรียกอะไรนะเธอ
ด้วย เห็น
กิจ
ฟาร์มเดย์
ตลาด
ฟาร์มเดย์พวกขายของขายของอะไรที่โรงเรียนนะเอา มันจะมีนักเรียนที่นักเรียนโต
ยังไม่เสร็จ เรียนมัธยม
เออเอาของไปขายมันเป็นกิจกรรม เขาเรียกว่า ให้ให้เด็กอะไรนะเขาเขาเขาเรียกอะไรนะ
อืม
ให้เด็กไอ
มัธยมไม่ใช่
รู้จัก
ประถม
การ
อืม
อาชีพเหรอ เรื่องการการใน อะไรโอ๊ยพูดไม่ถูก
อืม
<laughs> แต่รู้แต่ว่าเป็นกิจกรรมอะ farm day อะไรนี่แหละ ปกติอะคุณครูเขาให้แต่งชุด ชุดไอ้เกี่ยวกับ ทำงานในฟาร์ม พวกคนไร่คนสวนทำไร่ทำนาอะไรประมาณเนี้ย
แต่เพื่อนบอกว่าเพื่อนจะใส่ชุดวัวมา
อืมแต่ว่าถ้า
มันเข้าห้องน้ำลำบากชุดวัว
ถ้าไม่ ไม่สะดวกไม่สะดวกก็เอาชุดกีฬาอย่างนี้แหละแต่งชุด
ชุดวัวน่ะมันเป็นซิปรูดข้างหลังแล้วเวลาจะเข้าห้องน้ำใครจะมารูดให้อ่ะ ก็ฉี่ใส่ชุด
แต่ว่าวันนี้มันอากาศมันหนาว หนาวไหม เอาเด็กๆไหนหันหน้ามานี่หน่อยเร็ว หืมสวยกันทุกคนเลย โฟกัส
โอ้ยโฟกัสเอาผ้าเช็ดหน้าไปด้วยโฟกัสไปเอาผ้าเช็ดหน้ามา
เอา ไปแล้ว สวยกันทุกคนเลยเนี่ย
เอาผ้าเช็ดหน้าไปด้วยโฟกัสอ่ะ
ปอ
จามอ่ะ
ตาเห็นตอนอยู่โรงเรียนเพื่อนเทยาอันนี้ใส่ฝาให้พี่นากินเพราะว่ามันมีช้อน
อ่ะอ่ะ
ยาคนละช้อนนึงอ่ะหนึ่งช้อนชา
ทำดีๆให้หกใส่กางเกงนะ
หนึ่งช้อนชา อานาทำอะไรอ่ะ
ตัดเล็บ
อ่ะ จะไปกันหรือยังเนี่ย เร็วๆสายแล้วนะเนี่ย
เร็วๆเดี๋ยวได้วิ่งตามแถวของเพื่อนเมื่อวานอีกนะ
นะ
ไปด้วยนะเราคู่ ของใครอ่ะ ของโก
เอาเร็วๆเข้าเร็วๆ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 เร็วเร็วสายแล้วสายแล้ว เร็ว วิ่งเข้าแถวอีกแล้วมั้งวันเนี้ย
โอ๊ตเสื้อแขนยาวอ่ะถ้าไม่ใส่แล้วก็เอาใส่กระเป๋านักเรียนไว้รู้เปล่า ถอดใส่กระเป๋านักเรียนไว้พับให้มันดีๆล่ะไม่ใช่ยัดใส่นะ
อานากินยายัง
กินแล้ว
มาวางไว้ที่โฟ
อากาศร้อนก็ถอดเสื้อพับใส่ กระเป๋าไว้นะ
โอเค
ถ้ามันถ้าแดดออก เอามาเร็วๆเข้าไปสอง เหลืออีกสองเร็วๆ วัน อย่าลืมกระบอกน้ำนะ หยิบเอายัง
รถ ค่อยใส่
พอ
เดี๋ยวเวลานั่งร้องหมวกมาลืมหมวกอ่ะ
เอาเร็วๆเข้า
ไปไปไปเร็วๆเข้าเจ็ดโมงครึ่งแล้ว
ไปสาม คนที่สี่บ๊ายบายหมายัง
โอ้ย โอ้ย
เอาเร็ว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 
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาได้
วุ่นวาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
กว่าจะได้ออกลุง วันนี้วิ่งวิ่งเข้าแถวอีกแล้ววันนี้ เอาเร็วๆครับใครนั่งหน้า ฝนก็ตก
ก็เหรอเมื่อวานน้องฝนนั่งแล้ว
ฮะ
เมื่อวานน้องฝนนั่งหน้าแล้ว
เอามาเปลี่ยนให้พี่เขานั่งเลยเปลี่ยนกันคนละวัน มาเลยมาเลย
แย่งกันนั่งแต่ข้างหน้านี่แหละนะ
มานั่งข้างหลังเลยขยับอาณาขยับมาให้น้องเข้า อ่ะปิดคลิปกันก่อนหนูบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
อืมบ๊ายบายค่ะสายแล้วสายแล้วบ๊ายบายค่ะใครยังไม่ได้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กันบ๊ายบายค่ะ
นักเรียนแซง
สวัสดีครับสวัสดีครับ